สวัสดีครับ วันนี้พี่น้องหลังพระพร ทั้งแม่บ้านอนุชน กำลังร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็รับใช้ทำความสะอาดเก้าอี้ เพื่อสำหรับพรุ่งนี้ในการนมัสการนะครับ และพี่น้องมาจัดเตรียมสำหรับเก้าอี้พรุ่งนี้ที่จะนมัสการ พร้อมกับการตกแต่งของกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็ผู้ชายบางส่วน มาร่วมกันรับใช้ตกแต่งในการถวายของขอบพระคุณพืชผลแรกของปีนี้นะครับ ที่จะทำการขอบพระคุณสำหรับพรุ่งนี้เล็กๆน้อยๆ ในการจัดหม้อข้าวหม้อแกงสำหรับพี่น้องของเราที่นี่นะครับ
เหลือก็ไม่เอา ให้อยู่ข้างใน
ท่านผู้นำก็กำลังจัดเตรียมพร้อมกับประธานหลังพระพรนะครับ เฮรายิก มาขอชมหน่อย กำลังจัดเตรียมพืชผลไร่นาของปีนะครับ ที่จะขอบพระคุณตลอดปี ฝนแดด ปุ๋ยที่พระองค์ทรงประทาน รากหอมต่างๆ โอ้ สวยมากครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ในการตกแต่ง ในการมามีส่วนถวายพืชไร่นานะครับ ฟักทอง ป้าเขาถวายมา ในการที่ถวายให้กับในโบสถ์ พี่น้องที่มาร่วมกันจะได้ร่วมกันขอบพระคุณแล้วก็รับประทานนะครับ ในการจัดเตรียมของสำหรับพรุ่งนี้เล็กๆน้อยๆ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกมือที่มีส่วนถวายในงานนี้ ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน